สวัสดีพ่อเซียนเงียบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ตามโค้งสุดท้ายที่บัดนี้
นี่ว่าก็มาจังซี่เลยนี่ นี่ มาก็มาจังซี่เนาะ เนี่ยผมมาจับเอาตัวนี้ซะนี่ สองเว้า มันก็ได้ผิดมันเป็นหลักร้อย วิ่งเสียกโยงมันอยู่บนหลักร้อยมัน
พ่วงบัลลังก์เด้อบัดนี้พ่อ
วาดนี่มันก็มาจังซี่แล้ว มันบ่เจอเลขดังครับเลย ตัวประกบมันมีศูนย์จังซี่เด้ นี่
009
เออตัวประกบ
ตัวประกบ
ประกบ มึงเลือกบ่เนี่ย ประกบ เอา03ลงไป03
ครับ
93นี่92 02มันออกกันละ บัดนี้ ตัวนี้ก็เทกดับนี่
ครับ
ตัวนี้มันก็ออกเลี้ยวเนาะเนี่ย เลี้ยวเท่านี้ ล่างดิเนี่ย <laughs>
เหลือ
ล่างนี่
ล่างเหลือ92กับ02นี่
เหลือ03 93นี่
สามกับ
โอ้ 03กับ
เหลือ 03
อันนี้มัน
9 93
93
ออกแล้วนี่
โอ้มันดับ
อันนี้มันเจอดับแล้วนี่
โอ้มันออกแล้ว
โอ้
นี่มีตัวนี้ วันนี้
92กับ02ดับบ่พ่อ
เออมันส้นดับเลยนี่
จ้ะ
มันห่าง27 26มันก็ดับเนาะมันก็บ่มา มาแต่สอง วันนี้บนมันมีเกียรตินี่ บนมีเกียรติ
บนมาเจ็ด
บนมีเกียรตินะเบิ่งหมดนี่คำนวณเบิ่ง
คือเป็นตาซื้อง่ายแถงงวดนี้เลขเหลือสองตัววันนี้
ซื้อง่ายอยู่เด้ วันนี้6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17มันเดือนเจ็ดนี่
บนเด่น7
<laughs> เดือนเจ็ดนี่เนี่ยตามสูตรเนาะ
ครับ
บ่เอานอกสูตรบ่ไป
ครับ
ค่ะ
จับคู่วันนี้จับคู่สิจับคู่วันนี้ เพิ่งได้สิจับคู่ มี70 71 75นี่76บาทนี่ เบิ่ง <laughs> 70 71 โอ้โหมันเป็น 75 75 76นี่
มีอยู่สี่หาง
สี่หางแต่ว่ามันดับนี่ตัวนี้มันดับที่นี่
อ๋อ
มันส้นดับคือตัวนี้ล่ะนี่
ครับ ครับ
นี่
เหลืออยู่สามบัดนี่
เนี่ยอยู่สามคู่ตัวนี้ดิแต่ว่าวันนี้มาเพิ่มอีกตัวใหม่อีก
ครับ
เอาดับตัวนี้ออกเนาะ
ครับ
จ้ะ
เป็น 73นี่
73
นี่ นี่ <laughs> บ่ได้ทิมตัวนี้ก็ทิมแล้วกับตัวนี้ ลงไปแล้ว เอาไม้โค้งจะใต้เนาะ
ครับ
ค่ะ
โค้งจะใต้บน วิ่ง 7
บนวิ่ง 7
นี่ 70
75
5 76 73ตัวนี้
มีอยู่สี่หางนะ
นี่ตัวนี้
อืม
ล่างล่าง วิ่ง 3รอง 2สินะ
วิ่ง 3รอง 2
นี่ 03
กับ 93
93ตัวนี้ <laughs> อันนี้มันสูตรดับ
ครับ
92 02นี่ออกแล้วบ่ออกบอกแล้วนี่ตัวนี้
แมนบ่เนาะบ่แมนมันสิมาลอยออกตัว
บ่แน่เลยล่ะบ่แน่เลยออกกลับได้
ออกกลับเตี้ย
เราเฮ็ดไว้อยู่ดอกเนาะ
จ้า
ผู้ก็เจ้ามากกันซื้อเอารถ
จ้า
หาเลขดับก่อนมันมีตัวดับบ่อยู่
ลองหาเบิ่งดูพ่องวดนี้เป็นตาดับหยังบนดับหยังล่างดับหยัง
หาตัวดับก่อนนี่เลขดับนี่บ่แม่น <laughs> เลขดับมันอยู่พี่นี่เลขดับเลขดับนี่ตัวนี้
แล้วดับบนมีหยังพ่อดับบนนี่ที่พ่อคิดว่ามันสิบ่มาเลยนี่คือเลขใด
โอ้ยบ่งั้นดับอยู่ที่เกียรติ
อยู่งวดวันหนึงอยู่
บ่อยู่แต่ศูนย์นี่แหละมันออก02เนาะ
จ้ะ
<laughs> รับล่างศูนย์โอ้ยดับหนึ่ง
บนดับหนึ่ง
ดับหนึ่ง
บนดับหนึ่ง
ดับหนึ่ง ล่างดับตัวเหรอ ล่างดับหก
ล่างดับหก
ดับหกเอา
โตมักบัดนี้โตมักเดบัดนี้
เนี่ย
โตมักเด่นเดเด่นบนเด่นล่าง
มักตัวนี้กับตัวนี้ดิ
บนมัก70กับ73ล่างเดบัดนี้พ่อ
ล่างมักตัวนี้นี่
มัก
นี่
93
นี่
อืม
มัก93
บาทนี่
มันมากคงวัดนี่อย่างจับ เตะถิ่มไปสิคือสองมัน
ครับ
<laughs> ล่างอย่างเดียวนี่
ครับ
มันมากคงวัดดิ หังว่ามากเอาถิ่มซื่อ
ครับ
มันต้องมีตัวหนึ่งแหละมาเลย
2กับ3เนี่ย
มันใจสามคนที่อย่างนี้ นักกี่จับคู่สี่คู่ถือ
สีแมนอยู่เพราะว่านี่ตั้งตัวเลขนี่พ่อ เน้นไปอยู่3ดิ
นี่ตัวนี้ มีตัวนี้แล้วล่ะ
ท่วงบัลลังก์เด้องวดนี่พ่อ
<laughs> ว่าจะท่วงมันสองงวดเนาะ
สองงวดแล้วแม่นบ่พ่อ
แต่คิดว่าขั้นพลาด2งวดนี่งวดที่3นี่เข่ารถดิ
สองงวด
งวดนี้สิบ่มาคักอยู่บ่
เข้านั่นเทื่อกับสองงวดก็เข้าแล้วนี่แหละ
อืม
นี่
งวดนี้ก็น้อยอยู่เนาะน้อยหางอยู่นะ
มันบ่หลายเนาะ
ครับ
บนสองไอ้บนสี่ล่างสอง
บ่ได้เบิ่งเลขใน YouTube มันมาจังไดเนี่ย
ครับ
เนี่ยบ่ได้สนใจเนาะ
จ้า
ปล่อยไปแล้วก็ไปโลดแตะมือพุ่น
เอาเดี๋ยวสิทวนตัวเลขพ่ออีกเทื่อนึง ก็คือชุดบนก่อนนะครับ
เอาโลด
FC บนก็คือวิ่ง7ดับบนก็คือดับ1จับคู่บนก็มี70 75 76 73โตเน้นของพ่อก็คือ70กับ73ส่วนล่างก็คือวิ่ง3รอง2ดับล่างคือ6จับคู่ก็คือ03กับ93โตมักโตเด่นก็คือ93นั่นแหละครับ ก็ลองเลือกเบิงเลือกพิจารณาเบิง อันนี้ก็คืองวดสิถึงนี่งวด16มิถุนายน2565สิท่วงบัลลังก์นี่บัดนี้หลังจากผ่านมา2งวด
งวดนี้ละบ่แน่บ่
ตะเก้านี่เลขวิ่ง โอ้สิบอกว่า 90% บุญดิ
บ่ใครพลาดที่เนาะ
บ่พลาด เลขวิ่งนี่
จ้า
ง
มันนี่บ่ถือ
วดนี่คิดว่าสิเข่าอยู่ย่างหน่อยๆก็เข่าเลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่งพ่อนี่
จ้า
แน่นอน 90% ละไป
มันใจตัวนี้แหละ
พลาดยากอยู่ดอก
สาม
93บ่พ่อล่าง
มันใจสามเนี่ย
โอ้ มาสามเลยแม่นบ่
ล่างอย่างเดียวดิ ติดบนทั้งบนทั้งล่าง ใกล้นี่เนาะ
จ้ะ
93 73 นี่
<laughs>
มีใกล้อยู่
จ้ะ
เลข 93 นี่เลขอันนี้เด้อพ่อ ไอ้
มาแต่ไสเนี่ย
เลขประทัด
บ่
แม่พุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้
93 ครับ มื้อนี่จัดงานมื้อนี้เลย จัดงานไอ้ครบรอบวันจากไปของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เลข
อ๋อ
93
โอ้
ครับ เลข 73 นี่ก็ดังอยู่
เนี่ยมันดังไงตัวมันบ่ออก
<laughs>
เอาดังพอดีนะ
จ้า
ดังแล้วบ่ออกนะ รับกินรถ
จ้า
แต่นี่ดิ ครบรอบ 30 ปีดิ
เนี่ย
ครบรอบ 30 ปีของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์
โอ้ มาสอง
มันก็ได้คือกันมันตัวกันตัว
เนาะ ตัวเดียวกันเลย
แต่แปลกคือกันกับว่ามาตรงกับสูตรคำนวณพ่อ
ย่านนั้นซื้อบ่ได้
<laughs>
ซื้อ
ดังบ่คือกัน
แม่น ดังอัน มันก็ดังตัวอื่นเนาะ
ครับ
บ่ค่อยตรงกันปานใด
ถ้าปล่อยไปที่แรก
พ่อถ้าเบิ่งเด้อ คันบ่ออกงวดนี้ ออกงวดหน้านี่
เออ
สิออกงวดวันที่ 1 กรกฎาคม
ถ้าปล่อยไป ไปเบิ่งคลิปหนึ่งมันมาแต่ไสบุเนี่ย อันแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ย มาเอาเลขกันไปออกบ่จะเนาะ
ขอบคุณพ่อเซียนเงียบ
ค่ะ ครับ ขอบคุณค่ะ
โชคดี โชคดี
ค่ะ